อยู่ด้านข้างเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการมอบของที่ระลึกจากบริษัท
แฮ่
บนเวที
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยจ้า
ไม่ได้อยู่กับผ้าขาวมาอยู่ที่ โรงเรียนวัดเกาะเลิ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะนี่คือติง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 
จำกัดนะคะท่านแรกเลย
บรรยากาศค่อนข้าง วุ่นวายอยู่นะ วันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบการติ่งของเราเป็นครั้งแรกในการออกมานอกสถานที่แล้วมาทำจิตอาสาวสัน
ก็เนี่ยมีดาราของเรา Longlee กับคุณหมอก๊กเลี้ยงนะมาร่วมโครงการอิ่มรอยยิ้มเติมความสุข ให้น้องปี 2 ครั้งที่ 3 เชิญชวนร่วมเป็นจิตอาสา จริงๆเขามีเสื้อจิตอาสานะแต่ว่าจะกับน้องพลอยใส่ไม่ได้ ส่งเสริมการศึกษาให้น้องๆเนี่ยเห็นตึกโรงเรียนเหล่านี้นะเราก็จะได้มา บูรณะอย่างที่ก๊กเลี้ยงเคยชวนเอาไว้ว่าโดเนทกันมาได้ แล้วก็คนที่จะมาก็จะได้มาเป็นจิตอาสาทำโรงเรียนให้ดีขึ้นนะครั้งนี้ที่โรงเรียนวัดเกาะเลิ่ง จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะ
เย่เย่เย่
วันนี้คือวัน เสาร์อาทิตย์
เสาร์วันเสาร์ที่
ที่
22 กระดอกกระแดกกระดกระดา
เป็นเรื่องที่อบอุ่นแล้วก็ร้อนมาก <laughs> ก็มีแฟนๆมาประมาณ 40-50 คนเนาะที่ลงทะเบียนแล้วก็มีใครที่เป็นจิตอาสาก็ขับรถตามมาได้นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าพระเอกซีรีส์ของเรา จะหล่อหรือตลกมากกว่ากัน ไม่ต้องเดา
พูดเลยได้ไหมล่ะ
ก็ไปดูกันก็อย่าลืม subscribe YouTube ช่องนี้เอาไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูที่เขาทำอะไรกันอยู่นะจ๊ะ ไปดูจ้ะ แล้วก็อยากได้เงิน500ด้วยเพราะเด็กๆก็โชว์มีก็ได้ครับ สวัสดีครับ เป็นเกียรติมาก
ที่เป็นช่วยบริหารของบริษัท NCS โกเบตค่ะ
ๆคือพี่แตน
ใช่ค่ะ ขนมปังโกเบตอะค่ะ ก็อยากจะมอบรอยยิ้มให้กับน้องๆ เพราะว่าโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนยังขาดแคลนจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้โอกาสกับน้องๆ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมปรับปรุงทัศนียภาพทาสีอาคารนะคะ แล้วก็มอบอุปกรณ์ที่ทางโรงเรียนขาดแคลนแล้วก็ทุนการศึกษาให้นักเรียน
ปกติแล้วนะฮะโกเบตมีกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำไหมฮะ
ตอนนี้เป็นปีที่ 2 แล้วก็เราคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนี้ยทุกๆปีค่ะ
ขอบคุณพี่แตนมากๆครับวันนี้มาจอยกันเนาะมาช่วยทาสีนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ฝากไป ของใจใครคนหนึ่ง คอย ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว จนวันที่มีเธอ จะมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่
เดี๋ยวดูสิ เขาเป็นยังไงนะดาราของเรานอกจากจะเล่นซีรีส์วายแล้วจะต้องมางานที่จะต้องมาดูแลเด็กๆดูแลโรงเรียนเด็กๆวันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะแผดเผา ห่อนแหง สวัสดีครับ
อ๋อมาแล้วเหรอครับผม
โอ้โหไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนแป๊บนึง
กินข้าวเสร็จหรือยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงที่ เราเกิดหลังเพลงนั้นอีกละหลง
ใช่ครับก็ชอบฮะ เราเป็นคนที่ฟังเพลงตามแม่
อ๋อเหรอคุณแม่ชอบ
ใช่แม่เปิดทุกวันกรอกหูก็น่าจะคุ้นชิน
อ๋อ
มากที่สุด
เพิ่งเคยได้ยินร้องสดๆตั้งใจซ้อม
แล้วจริงซ้อมมาเพลงเดียวครับ สดไปเลยฮะ feel ไปเลย
เป็นไงบ้างหลังจากที่เป็นพระเอกซีรีส์วายมาแล้วต้องมา ดูแลโรงเรียนเด็กๆด้วยวันนี้ ทำตัวให้เป็นประโยชน์
ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ครับปกติก็เป็นประโยชน์แก่สังคมมาตลอดนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ค่อย ออกสื่อเท่าไหร่ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ว่าใครเนาะไม่ได้ว่าพี่เนาะ
ไม่เลย
เมื่อกี้บนรถบัสเนี่ยบอกว่าเคยเป็นผู้ช่วย
เขาเรียกว่าอะไรอะ staff ของไกด์ผู้ช่วยไกด์อะไรอย่างงี้
ทำไมถึงมีโอกาสไปทำตรงนั้นได้
หาตังค์ครับ
เหรอ
ช่วงเมื่อก่อนเรียนแม่ฟ้าหลวงไง
ได้วันกี่บาท
ได้วันละ500
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ได้ทิป <laughs> จากแม่ๆทั้งหลาย
หน้าที่เราคือ
คือ entertain คนบนรถเสิร์ฟทำนู่นทำนี่ไกด์ก็จะเป็นคนบรรยายไปแล้วก็ entertain
อ๋อ
แล้วก็เสิร์ฟ อำนวยความสะดวกให้คนบนรถ
คิดถึงเนาะ
เหมือนย้อน feel
วันนี้ก็รออยู่นะใครนั่งรถทัวร์มา นี่โอกาสดีมากๆเลยนะคนบนรถทัวร์มีประมาณสัก40ความใกล้ชิดเนาะเป็นไงบ้างคนบนรถนะถามคนบนรถ
เออ
ได้เห็นน้องมา
แป๊บเดียว
แบบเดียว น้องหล่อมากวันนี้มีเสียงจากทางบ้านทำไมวันนี้หล่อจัง
แป๊บเดียว จริงเหรอฮะผมลองเปลี่ยนคำอื่นดูไหม
เออเนี่ยพอเจอหลงพูดคำนี้ไม่ได้นะไม่พูด
ไม่ครับเพราะว่าเราทานโกรเบตครับมันเลยแบบอิ่มแล้วมันเลยดูมี
โอ้
energy ในการทำงานแล้วก็การแต่งหน้าอะไรมันดู fresh ขึ้นมา
brand ambassador ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ต้องเข้านะ
โอ้โห
หลงซื้อลีนะ
โลโก้ยังต้องติดตรงคลิปเลยนะ
พูดดังๆนะให้ฝั่งก็ได้ยินนะ
<laughs>
ผู้ใหญ่ใจดีนะมาโครงการวันนี้เอาพี่ถามนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยช่วงที่มาถึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมาให้เด็กๆหรือเด็กๆอ่ะมาให้ความสุขเรา
เรารู้สึกว่าตอนแรกเราจะมาให้ความสุขเด็กๆ
มากกว่า
แต่พอเราโดนเซอร์ไพรส์กลับไม่รู้ว่ามีการเตรียมการแสดงมาด้วย
เหมือนมา entertain พวกเรา
เตรียมดีกว่าเราอีก
เราสนุกไปด้วยเลย
<laughs> เราสนุกไปด้วยเลยก็ได้รับพลังบวกจากเด็กๆแล้วก็เหมือนมี energy ที่อยากจะทำให้น้องเขาเพิ่มมากเข้าไปอีก
น้องเขารำมวยถูกไหม
ถูกไม่ถูกไม่รู้ครับแต่ว่าเขาตั้งใจก็โอเค
แล้วหลงรำเป็นไหมแบบนั้นนะมวย
เป็นเมื่อก่อนหลงก่อนต่อยหลงก็ลำ
เหรอ
แต่ลำไฟไหนแพ้ไฟนั้นเลยฮะ
อ๋อเหรอ
ไม่เลยไม่ค่อยลำหลังๆมาก็ก่อนจะต่อยก็ไหว้สี่มุมจบเก็บแรงไว้ <laughs> ลำจนเหนื่อยบางทีอะ ลำเหนื่อยเตะไม่ขึ้นด้วย <laughs> ไม่ลำดีกว่า
หมดแรงไปกับลำ
ใช่ฮะลีลามาก่อนแต้มผมอะ
วันนี้เนี่ยเตรียมของมาหลายอย่างเลย
ครับผม
ตั้งใจจะทำอะไร
วันนี้ตั้งใจจะทาสีไม่ให้ช่างที่มาเก็บเหนื่อยที่สุดครับ <laughs> ปกติทาสีปกติก็ค่อนข้างแย่อยู่แล้วการระบายสีอะไรก็ ศิลปะ ผมไม่ค่อยมีหัวทางด้านศิลปะฮะ
มามีคนติดคออยู่หลังกล้องมา
ปล่อยเขาติดคอตาย
สวัสดีครับพบกับช่องของผมเองครับผมติ่งติงติง
มันร้อนไหมเราเปลี่ยนที่เป็นในนู้นไหมกินเสร็จเรียบร้อยหรือยังสามารถ
นั่นสิทำไมเราต้องนั่งตรงนี้
พี่โก๊กร้อนเหรอครับผมไม่ร้อนนะผมเฉยๆเลย
ใช่ครับผม นั่งไปเลยนะ
ไปตรงนี้ไหม
เมื่อกี้มึงยังไมเกรนขึ้นอยู่เลย แหม
เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในดีกว่า
เมื่อกี้มันยังบ่นอยู่เลยว่าร้อนมากเลยพี่ไมเกรนขึ้นแล้ว แหม วันนี้มีสีเดลต้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับการทาผนังโรงเรียนของเราครับผมระบบขนมปังโกเบตมาในโครงการอิ่มรอยยิ้มเติมเต็มความสุขให้น้องครับผมตามสโลแกนฝั่งนู้นเลยซึ่งปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็จัดเป็นครั้งที่3แล้วนะครับกิจกรรมต่อไปเราจะเป็นการทาสีให้กับโรงเรียนวัดเกาะเลิ่งที่จังหวัดอยุธยาครับผมโรงเรียนเนี่ยเขามีเด็กประมาณ90คนแล้วก็มีอาคารเรียนหลังเดียวแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังแล้วทั้งอาคารเรียนเลยนะแล้วก็ห้องน้ำข้างหลังด้วยครับผม
เคยกิ้งไหม สีเนี่ย
หมายถึงกลิ้งเองตัวเองใช่ไหมเฮ้ยผมเคยทำ CSR บ่อยปกติผมก็มีเนี่ยทำมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอฉันหน้าเมื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ นาไดกิ้งกับทาไหนถนัดกว่า
กิ้งถนัดกว่าทาเนี่ยเขาเอามาให้ทาตรงนู้นไอ้ฝั่งที่มันเป็นสนามเด็กเล่นก็จะมีทาเครื่องเล่นด้วย
ทำไมถึงเลือกเพลงสั่นมาร้องให้คนอื่นฟัง
เพราะทำไว้นานแล้วครับ <laughs> ที่จริงๆทำไว้2เพลงก็คือสั่นกับมิสไซแต่มิสไซคนจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
มิสไซคือชื่อเพลง
มิสไซคือชื่อเพลงใช่เห็นไหมยังไม่ค่อยรู้จักเลยก็เลยเอาสั่นดีกว่าก็เสียงนั้นอย่างนั้นอยู่แล้วจริงๆ
หรอ อ๋อเสียงกันอยู่แล้ว
ใช่ เธอตอนฝันหวานไอจูบก็เสียงนี้นะ
อ๋อได้
จริงๆฉันเฝ้าเดินทางไป
คอมันอ่อนไม่ได้
ในใจวาดฝัน
เนี่ยสดๆนะโชว์เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ
ขอเด็กๆมีมวยไทยมีเต้นแอโรบิกแล้วก็มีอมเทพสามตาระบดลใจอมเทพสามตาระบดลใจ
ชอบอันไหนสุด
ชอบเทพสามตา
เลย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 
ใช่ครับเลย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 
เมื่อกี้เนี่ย Longlee เขาอ้อน
อ้อนว่าอะไรอ่ะ
โกลเบตไปแล้วว่าปีหน้า ambassador ต้องเข้า
เอ้ย
เราต้องอ้อนไหมของเรา
เราต้องไปอ้อนข้างๆข้างๆเจ้าของสิ เมื่อกี้เขาบอกว่าหลงอ้อนไปแล้วเรื่อง brand ambassador ก็เลยบอกว่าอ้อนได้แต่ต้องมาอ้อนข้างๆเขา
เปลี่ยนไหมเป็นก๊กเลี้ยงไหมฮะ
อ๋ อใช่ครับผมส่วนใหญ่ขายงานคู่ครับก็ถ้าเอาหลงไปก็ต้องเอาก๊กพ่วงไปด้วยครับผม
เออราคากันเอง
ใช่ครับผมมิจฉาชีพแน่นอน
คุยง่ายใช้สะดวก
<laughs> ไม่ใช่ มิตรภาพแน่นอนครับผม
คุยหน่อยสิ
มาอ้อนครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างโครงการเรา
ครับผมอิ่มรอยยิ้มเติมเต็มความสุขให้น้องครับผมกับขนมปังโกเบตครับอันนี้เป็นช่อง Oxygen Official ครับผมจากรายการติ่งติงติง
น้องๆหลายๆคนยังขาดอยู่แล้วก็ยังมีโรงเรียนแบบนี้อีกหลายๆโรงเรียนที่ยังขาดอยู่บริษัทของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่จะมาช่วยเติมเต็มให้น้องๆเขาได้ยิ้มขึ้นมาได้บ้างคุณครูอาจารย์เองการนี้เป็นโครงการปีที่2แล้วเราก็จะมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆปี
คือขยายโอกาสให้กับเด็กๆที่เขาขาดโอกาสอยู่
ใช่ใช่
ด้วยขนมปังโกเบตของพวกเรานั่นเอง
ใช่ครับ
หนูมีคำถามหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ทำไมวันนี้ถึงเป็น Longlee กับก๊กเลี้ยงฮะ
<laughs> ผูกเลยได้ไหม
คุณพี่เห็นอะไรในตัวเขาฮะ
ตัวน้องของทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนน่ารักแล้วก็ entertain เก่งแล้วก็
อ๋อ
ดูแล้ว เป็นกันเองแล้วก็ให้ความสุขกับน้องๆได้นะครับทางทีมงานเขาก็เลยเลือกน้องเขามา
ตอนน้องได้500ก็มีความสุขเลย
ชอบมากมีพัดลมเป็นเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะตอนนี้
ขอบคุณเนาะ
ครับผมกราบครับผมกราบครับผมอีกหลายๆปีก็มาให้ตลอดครับผม
ได้ครับยินดีครับ
เพียงแค่กดเรียกปุ๊บมาให้เลย summon มาเลยครับเหมือนก็ต้องถูตะเกียงแก้วออกมาเลย โรงเรียนวัดเกาะเลิ่งครับผมจริงๆผมเพิ่งรู้นะว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคำขวัญว่าอิฐทนทานมันเทศหอมหวานงามตระการบ้านทรงไทยเมืองชัยพระเจ้าตากคุณรู้ไหมเนี่ยว่านี่คือคำขวัญเขา
อะไรนะ
คุณรู้ไหมเนี่ยว่านี่คือคำขวัญเขาแล้วเนี่ย
เป็นจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
จะคิดว่าเป็นของโกเบต
<laughs> ไม่ใช่ คำขวัญโกเบตก็คืออิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบตเนี่ยที่คุณครูที่เขาแบบบรรจุจริงๆอ่ะมีแค่2คน
เย่ จริงเหรอ
จริงที่เหลือเป็นอัตราจ้าง
อ๋อในมุมมองของคุณหมอบ้างดีกว่า
ทำไมครับผม
ถ้าได้มีโอกาสมาทำในส่วนของแพทย์ โรงเรียนนี้ต้องทำอะไรอยากทำอะไรแพทย์
ก็ยาวอยู่นะ
เฮ้ยเอาแค่ที่ทำได้สักสองอย่าง อย่าเสียหน้าน้อง
จริงๆปกติอะถ้าในไทยอะของอย่างตรงเนี้ยคืออำเภอบางประหันอำเภอบางประหันเขาจะมีรพสตที่เป็นแบบรพสตมาถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในส่วนตรงนี้อนามัยนี่สับไกลอยู่เหมือนกันนะ
อนามัย
<laughs> สมัยนี้เขาเปลี่ยนรพสตละ
อ๋อโอเคนะ
แล้วก็จะมี PCU ที่เขามาดูแล Primary Care Unit ด้วยซึ่งเด็กๆทุกๆคนตรงเนี้ยก็จะต้อง
อ๋อ ถ้าหมอก็ไม่รับเลย
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องรับวัคซีนอยู่นี่เป็นวัคซีนพื้นฐานของกับ
วัคซีนอะไรบ้างควรจะมาฉีดเด็ก
โอ้โหได้ถามความรู้ฉันเลยเหรอ
ๆไม่รู้ว่าคุณเธอต้องฉีดอะไร
<laughs> ก็อย่างตอนนี้เด็กๆของเราจะเป็นเด็กวัยประถมเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องรับวัคซีนพวกกลุ่มโปลิโออยู่ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอนึกว่าเด็กกว่านี้อ๋อเด็กช่วงนี้ใช่ไหม
เด็กๆกว่านี้โอ้โหเธอเรามีเด็กตั้งแต่ตอนกลุ่มแบบอนุบาลจนยันเตรียมอนุบาลฝั่งดูด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ตึกอันเนี้ยคือตึกที่เขาเอาไว้ดูเดอร์เซอรี่นะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยอยู่กับคนละงบกับฝั่งนี้อันเนี้ยเป็นงบของอบตอันเนี้ยเป็นงบของกระทรวงศึกษา
มันรู้ลึกจังเลยอะมา
ฉันถามมาหมดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ตอนนั่งข้างหน้าฉันนั่งข้างผอ.
นอกจากวัคซีนโปลิโอแล้วต้องฉีดอะไรอีกไหม
จริงๆมีวัคซีนอื่นพวกคอตีบไอกรนบาดทะยักแล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่างๆก็ต้องฉีด คอตีบไอกรนบาดทะยักก็ต้องฉีดเรื่อยๆมันต้องกระตุ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมกราบสวัสดีครับคุณครูครับผม
สวัสดีคุณครู
คุณครูครับผมอันนี้อยู่โรงเรียนนี้เลยใช่ไหมครับกี่ปีแล้วครับ
โรงเรียนนี้ เพิ่งย้ายมา
อ้าวเหรอ
ที่จริงโครงการนี้เขาไปอยู่ที่โรงเรียนเดิมแม่โรงเรียนวัดโพหอมเมื่อคราวที่แล้วทีนี้แม่ก็เลยติดต่อกับทีมงานน้องเขาไว้
อ๋อ อ่า
แล้วน้องเขาก็โทรมากิ้งก้างก็นี่มีเวลาเตรียมตัวน้อยไม่ถึง5 วันมาเมื่อวันจันทร์แล้วลงพื้นที่ดู
อ่า
เด็กเพิ่งซ้อมการแสดงแค่เมื่อวานตอนบ่าย
อ๋อเอ๊ะแต่น้องเก่งมากเลยนะ
เพราะว่ามีเพลงที่ประจำของจังหวัดอยู่แล้วเพลงหนึ่งเพลงกายบริหาร
อ่าใช่ใช่ใช่
ในลักษณะการแต่งกายด้วยทุนทรัพย์เรามันมีแบบนี้
โอ้ยอันผมว่าอันนี้ก็โอเคแล้ว
เอาแบบธรรมชาติล้วนๆนะคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้ที่ว่าต้องบนหลวงพ่อโต
ต้องบนหลวงครับเพราะว่านี่คือโรงเรียนวัด
บนเรื่องอะไรอะหลวงพ่อโตเก่ง
นางเลิง
ขอให้
บนให้ฝนไม่ตก
บริษัท
<laughs> ใช่
ขอให้บริษัทผ่านพรุ่งนี้จะต้องมีวิ่งมาราธอนของอำเภอบางปะหันเด็กๆก็คือวัยของเขาเด็กอ่ะแต่ส่วนใหญ่ที่นี่เด็กจะยากจน
ว้า
มาจากต่างจังหวัดมารับจ้างทำอิฐเผาอิฐไงอิฐแดงแดงอิฐก้อนสีแดง
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
เขาเผาเป็นเหรอ
ที่เราผ่านเข้ามานี่คือความเจริญถ้าเราทะลุออกไปอีกในเวิ้งทุ่งนาเนี่ยมันจะเป็นโรงอิฐ มันหลายเจ้า
อ๋อเหรอ
แล้วเจ้าของ
อิฐเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ครับผมอิฐ
อิฐ
เออ
ทนทานมันเทศหอมหวานงามตะการบ้านทรงไทยเมือง
นี่ไง
อันนี้คือ
ชัยพระเจ้าตาก
วันชัยพระเจ้าตาก
ของอยุธยาเหรอเนี่ย
ค่ะของคำขวัญของจังหวัดอยุธยาเรา
อ๋อเอาคิดว่าอิฐที่วัดเก่าชัยมงคลไม่ใช่เป็นอิฐที่สร้างบ้านอ๋อเหรอ
ไม่ อิฐทำบ้าน ส่งออกส่ง
อิฐทนทานนะครับผมเพราะว่าเดย์อยู่ตรงนี้ครับ
นิดนึงให้เขานิด
โอเคครับผม
คิดไหมว่าเรียนหมอต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยคุณตอนผมเป็นนสพผมก็ต้องออกอย่างนี้เหมือนกันแต่ผมก็ไปท้าแบบไม่มีถุงมือด้วยตอนนั้นปี2ปี3นสพปี2ปี3มันต้องมีวิชาออกชุมชนแล้วก็ไปคืนกับไรให้สังคมประมาณนี้แหละไปช่วยเขาทาสีโรงเรียน
เทคนิคในการทาสีของ Longlee วันนี้คืออะไร
จุ่มแล้วก็ป้ายไป
ดูจากเสื้อผ้าก็จะรู้ว่าเทคนิคมากมายมาก
ใช่ฮะเราการป้ายนี้เราจะมีน้ำหนักในการป้ายอยู่เห็นไหมฮะตรงแปรงสีมันจะไม่เท่ากัน
อ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่ออะไร
ทำหน้าจริงจังเลยนะ
ใช่ฮะ
แต่ทุกคนตั้งใจฟัง
ทำหน้าจริงจังเลยนะ
เออ เนี่ยพอพี่มาผมต้องแอปถ่ายต้องแอปทาอะไรเงี้ยทีนี้มันก็ทาเสร็จอยู่แล้วอะ
เออ
เปลี่ยนเสาครับเปลี่ยนเสา
อ่ะ
ทำไมลงมาไม่รู้สาวล่ะ
ลูกสาว
เฮ้ย
ดูนี่แหละ
ไม่ได้ทาเลยนะครับเนี่ยขอทางกล้องด้วย
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
เก็บงานเก็บงานหน่อยฮะเก็บ
มึงเสาร์เดี๋ยวเขาก็ทาเสร็จแล้วไม่เป็นอย่างนี้
เสร็จอะไรมึงอยู่ข้างบนนี่ทานโทษ
อ๋อครับ
มีผู้จัดซีรีส์เข้ามา
ไปเทนไหมสักวันไหม
อ๋อ
สีเดียวกัน
ทำไมกระตุก
ไม่มั่นใจ
สะดุดนิดนึง เฮ้ยหรือว่าของกูคนละสีวะ
สีเดียวกันสีเดียวกันแต่ว่ามันความหนาไม่เท่ากัน
อ๋อ
เคยครับ
ทำไม
ทาสีเล็บเว้ย
ทาสีเล็บ
มันมีผู้จัดซีรีส์เนี่ยมันพยายามจะพาย
พายอะไรพายอะไร
มันจะพายคู่นี้เนี่ย
ใช่ใช่
วันนี้มีแฟนคลับพายคู่เราด้วยนะ
มันพยายามจะพาย
Longlee ก๊กเลี้ยง
จะล่มตั้งแต่
ยังไงดี
จะพยายามทำไมอ่ะ
ทำไม
พยายามเลย
ทำไม
มันทำไมเหรอมันทำไม
พูดถึงเรื่องนี้
มันเอาไม้พายขึ้นเครื่องบินอ่ะ
โอ้โห
ทำไมเราเรือเราแล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีประโยชน์
เขาบอกให้ขับเครื่องบินดีกว่า
ฝั่งนี้พายแต่ฝั่งนี้
ไม่พาย กูจอดรู กูจอดรูให้
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยเหรอ
ใส่ชูชีพลงน้ำเลยผมอะ
อยากได้แปรงมาอัดในรูอะ
ไม่ต้องมีใครที่ติดต่อ
อย่าติดต่อ
เทคนิคของก๊กเลี้ยงในการกลิ้งลูกบอลคืออะไร
ต้องหาค่าพายเลยวะ
3.1412
ต้องหาแรงจีอะไรด้วยนะ
พยายามจะเป็นนนกุลอยู่ 3.1412 6 7 8 9 10 เย่ ไม่มีใครขำมากูด้วยเลย
อ๋อ
ก็มันด่าเขาต้องหาค่าพายอะไร เหนื่อยแล้วเนี่ยเราไปห้องน้ำกันไหมมึง
อ่ะต้องย้ายละ
ไปห้องน้ำไหม ไปทาสีห้องน้ำโว้ย
จบสิเขาไม่ได้พายเขาจะทาสีห้องน้ำคุณ นี่ก็อึ้งอีกแล้ว
เนี่ยแล้วมันจะไม่พายเรือนี้ได้ยังไง
จะพายทำไม
หันไปหาพ่อเลย
เดี๋ยวมันจะขายออกจริงมันจะยุ่ง
คนที่พายเรือ
พี่โก้ไม่น่ารักเหรอ
ครับผม
พี่คิดดูผมต้องจุกมันในซีนอะ
ได้
เห็นไหมพ่ออนุญาตแล้วมึงครับผม
น้องหลงน้อง
ขอบคุณครับ
น้ำตาลคือยาพิษนะหนูอุ้ย
ให้ความรู้
โคกอะไรครับลูก
ให้ความรู้น้องเรื่อง
โคกมีน้ำตาลด้วยโอเคพี่เอาน้ำเปล่า
นะ
มาเสิร์ฟน้ำครับกิจกรรมทาสี
ทาสีแล้วเราได้ทาบ้างยัง ยังเราก็เลยเป็นคนดูแลพี่ๆที่มาทาสีวันนี้ใช่ไหม
มาเสิร์ฟน้ำครับ
ดีมาก ได้เสิร์ฟไปกี่แก้วแล้วนี่
โอ้โหหลายแก้วแล้ว
หลายแก้วแล้วจำไม่ได้เลย เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเลยเหนื่อยแล้ว
แต่หนูก็ยังทำต่อ
เอ้ยเก่งมากครูบังคับมาหรือว่าอยากมาเอง
อยากมาเองอยากมาเองครับ
ครูเขาให้เลือกเหรอว่าเราจะมาหรือไม่มา
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็อาสามาเลย เก่งมากเลยเด็กน่ารักมากเลย แล้ววันนี้มีพี่ๆมาทาสีให้เราเราเป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจครับ
ชอบสีส้มไหมจ๊ะที่เขาทาให้
ชอบครับ ชอบครับ
สวยเนาะ
โรงเรียนหนูจะกลายเป็นก้าวไกลอยู่แล้วนะ
เย่
เย้
สำเร็จภารกิจในวันนี้นะครับ
นี่เรียกว่าเสร็จอยู่เนาะ
เสร็จแล้วเรางานละเอียดอยู่นะ
ดูจากผลงานได้นี่เปื้อนมาเรียบร้อยแล้วหลายๆอัน แล้วก็ข้างหลังของพวกเรา สีส้มนี้ ยังมีข้างหลังที่เป็นห้องน้ำแล้วก็สนามเด็กเล่นอีก
ใช่ เราก็ประณีตกันมากครับในการทำก็ส่วนใหญ่
ทะเลาะกับเด็ก
ใช่ครับ ถ้ามีคลิปก็อินเสิร์ตได้
ไม่ได้ทาผนังทาหัวกันเองเลย
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้าง
hard work ครับวันนี้ pay harder ครับ
คัตเดอร์ก็คือขอทาผนังเนี่ยก็คือทาต้นไม้ไปด้วย ทาพื้นไปด้วยทาไปทุกอย่างที่ไม่ใช่ผนัง
ใช่ฮะ
ตั้งใจกว่าบ้านตัวเองแล้วนะ
ทายันใบไม้อะทาทำไมก็ไม่รู้
ทาไปไม้เหมือนกัน
ขอบคุณแฟนคลับบ้านยังไงดี
ครับผมนี่ขอบคุณจิตอาสาทุกคนจากทั้ง่บ้านของก๊กด้วยนะครับผม
ใช แล้วก็บ้านของหลงด้วยนะครับผมก็
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวขนมปังโกเบก็จะจัด4 5 6 ต่อไปเรื่อย
ยังเป็นเราสองคนอยู่ใช่ไหม
ไม่
ๆไม่รู้
รู้
แต่ก็หวังว่าอย่างนั้น I hope so ครับผม
แต่วันนี้ภาพที่เห็นแล้วรู้สึกแบบประทับใจเลยก็คือทั้งสองบ้านมาทำงานด้วยกันแล้ว happy กันดีแล้วก็แบบว่าได้เพื่อนใหม่กันด้วย
Yeah
อ๋อ
ยังดีที่ทุกคนได้มาเจอกันอะไรอย่างงี้ได้ไหม
yeah ครับผม
คำว่า communicate อะ
อะไรนะ
ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมีการสื่อสารต่อกันที่ดี
อ๋อโอเคดีมากเลยครับผมก็ครั้งหน้าขนมปังโกเบจะไปจัดCSRที่ไหนต่อไปคืนกำไรให้สังคมที่ไหนต่อติดตามกันต่อได้เลยนะครับผม
นะก็ถ้าชอบนะเราไปเป็นติ่งใครเขาจะไปเหนื่อยเหน็ดอะไรยังไงเราก็จะตามไปฝาก
yeah
YouTube Oxygen Official ช่องนี้นะฮะทำยังไงฮะคุณหมอ
ครับ
กับ YouTube ของเราต้องทำยังไงฮะ
ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Oxygen Official ด้วยนะครับผมติดตามช่วงในรายการติ่งติ่งติ่งด้วยครับ yeah ปิดไหมอ่ะ
อย่างนี้จะมีอะไร
ต้องเป็นเราเหรอ ติ่งติงจะไปติ่งที่ไหนก็ติดตามนะคะทุกคนอยากจะให้เราไปติ่งกับใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย